สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับคุณจะไม่ได้สาระอะไรเลยที่เกี่ยวกับในเรื่องการทำธุรกิจเนาะแต่ว่าคลิปนี้วันนี้นะครับผมจะพาไปดูรถหนึ่งคัน ซึ่งต้องบอกนะเป็นคนที่ชอบรถมาก แล้ววันนี้นะครับจะพาไปชม supercarkiller ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าผมพูดคำว่า supercarkiller ไปเนี่ยหลายคนน่าจะนึกภาพออกว่าวันนี้จะไปดูรถอะไรกันนะแต่อย่าได้พูดตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนที่จะไปดู supercarkiller กันนะครับผมก็ขออนุญาตฝากนะครับผมเสื้อผ้าด้วยนะครับผมจากแบรนด์ Double K นะครับผมก็จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแนว street brand นะครับเป็นแนว oversize นะครับผมซึ่งจะเป็นแนวกราฟฟิตี้นะครับดูลายข้างหลังเนี่ย ได้ไหม ตัวนี้นะครับเป็นลายดักซี่นะครับผมก็ฝากด้วยนะสำหรับกับของแบรนด์เสื้อผ้า Double K นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ แปะนะครับผมในเรื่องของเพจเอาไว้ให้นะครับผมว่าไปสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับผมเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้นะครับไปดู supercarkiller กันไปเร็วนัดเขาไว้
สำหรับรถที่จะพาไปดูวันนี้จะมีความพิเศษอยู่นะครับสมญานามของเขาก็คือ Supercar Killer เนาะเป็นรถสปอร์ต2ที่นั่งเป็นหลังคาแบบ Targa ด้วยซึ่งต้องบอกกันว่าหาดูค่อนข้างยากเนื่องจากว่ารถมันมีน้อยนะครับผมเนาะแล้วบังเอิญว่าบ้านที่บ้านเราเนี่ยที่ Phitsanulok เนี่ยก็มี เพื่อนผมคนหนึ่งนะเขามีเก็บไว้คนนี้ก็เป็น car collector เหมือนกันก็คือมีการสะสมรถเหมือนกันนะครับผมเนาะเพราะว่าเขาจะมีหลายคันเลยล่ะแต่วันนี้คันที่จะพาไปดูนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้า Lotus นะครับผมเป็นรุ่น Elise นะครับผมซึ่งเป็นโฉมจริงๆก็พูดได้ว่าเป็นโฉมสุดท้ายนะเป็นโฉม3เป็นโฉมหลังสุดจริงๆอยากได้มากจริงๆอยากได้มากนะครับสำหรับตัว Lotus Elise เนาะแต่ว่าต้องบอกกันตามตรงว่าในปัจจุบันเนี่ยต่อให้มีตังค์เนี่ยก็หารถไม่ได้ง่ายนะครับผมเนาะจริงๆรถของเฮียเบิร์ดนี่เราก็เคยจีบๆอยู่ตอนนี้ราคามัน แข็งขึ้นไปเยอะเลยจากวันนั้นที่จีบไว้อะเนาะ <laughs> เขาก็เลยไม่ขายนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะไปขอเขาเปิดดูโรงรถของเขานะซึ่งเดี๋ยวไปดูกันที่โรงรถของเฮียเบิร์ดกันนะว่าวันนี้นะครับ supercarkiller ของเรานะครับจะหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะโอเคเจอกัน
ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านเหล็กแบบนะบริษัท ST เหล็กแบบนะครับของเฮียเบิร์ตเนาะก็จะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะครับผมรู้จักกันมานานมากแล้วแต่นัดเวลาเนี่ยไม่เคยตรงกันสักทีเพราะต่างคนก็ต่างแบบทำงานค่อนข้างแบบบริหารบริษัทค่อนข้างแบบยุ่งเนาะแล้วก็วันนี้ผมจะพาไป รู้จักกับตัวตนของเขาแล้วก็จะพาไปดูผมใช้คำว่าผมไม่ได้เรียกมันว่าโรงรถนะแต่ผมเรียกมันว่าเหมือนเป็นห้องเก็บของเล่นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเฮียเบิร์ตกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักกันมานานกว่าจะนัดกันได้อะโคตรยากเลยต้องบอกว่าต่างคนต่างแบบ
คิวไม่เคยตรงกัน <laughs> ว่างั้นดีกว่า
<laughs> อันนี้เบิร์ดก็เพิ่งจะกลับมาจากไปพักผ่อน
เพิ่งไปฮ่องกงมาครับเพิ่งไปฮ่องกงมาเพิ่งกลับมาเลย
อ่ะเดี๋ยวให้เบิร์ดแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
โอเคครับผมณัฐพลเหลี่ยมวัฒนกุลนะครับชื่อเล่นชื่อเบิร์ดครับ ตอนนี้ทำโครงการหมู่บ้านอยู่ที่จังหวัด Phitsanulok นะครับเผื่อสนใจบ้านเดี่ยว2ชั้นครับโครงการเดอะบอลลี่ครับ
ต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยก็จะทำค่อนข้างธุรกิจหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นในหมวดของอสังหาริมทรัพย์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆด้วยก็ลองเข้ามาปรึกษาได้แต่วันนี้เราไม่คุยเรื่องงาน
Hobby เป็นหลัก
คำถามแรกที่ผมอยากรู้จากเฮียเบิร์ตนะว่า ทำไม ถึงต้องเก็บโลตัส
ต้องบอกว่ามันเป็น ความใฝ่ฝันเราวัยเด็ก ว่าเราชอบรถสปอร์ตแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเราไม่มีกำลังที่จะซื้อมันพอเริ่มมีตังค์เราก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของครับ
ตัวนี้เฮียเบิร์ตได้มานานยังครับเนี่ย
ได้มาหลายปีมากละเก็บมาแล้วก็เราก็ใช้เหมือนรถบ้านครับ
ใช้เป็นรถบ้าน
ใช้เป็นรถบ้านเลย
คือ daily use
คนอื่นอาจจะแบบลำบากแต่ว่าโอเคเรา daily use ได้ไม่เป็นปัญหา
แล้วตัวนี้นะครับมันเป็นโลตัสตัว Elise ตัวโฉมสุดท้ายก็ว่าได้
เป็นตัว S3 ตัวโฉมสุดท้ายปี 2011 เป็นปีสุดท้ายครับที่ว่าเป็น Elise แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Comfort มันจะสะดวกสบายกว่ารุ่นที่ว่าเป็นตัว Sport หรือว่าที่ไว้ลง track ครับ
แสดงว่าอย่างที่เฮเบิร์ตเล่าให้ฟังเนี่ยแสดงว่า Elise ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัว Comfort ตัวเดียวมันมีรุ่นย่อยแยกเข้าไปอีกถูกไหมครับ
ซอยค่อนข้างเยอะซอยค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมีทั้งระบบเกียร์ที่เป็นระบบลม
อ๋อ
มีใช่เป็นระบบลมมีทั้ง Paddle Shift มีทั้งเป็นเกียร์ manual ครับก็มีให้เลือกเยอะแล้วก็ภายในก็เหมือนกันครับก็มีฟังก์ชันให้เราเลือกเยอะแล้วก็เลือกได้ checklist ว่าเราอยากได้ชิ้นส่วนไหนเป็นพิเศษ part ไหนเป็นพิเศษครับประมาณนี้
มันก็คือเราสามารถที่จะไป config ได้
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ๋อโอเคแล้วสำหรับตัวนี้ครับ สีหายากมากเลยนะตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นเลยนะ
เป็นสีสั่ง
อ๋อไม่สั่ง
เป็นสีสั่งเป็นสีสั่งคุยตรงๆ
มันมีชื่ออะไรของมันพิเศษไหมฮะ
เอาจริงๆก็ไม่มีนะมันก็เป็นสีให้เราเลือกจากทางโลตัสของอังกฤษนั่นแหละครับแล้วก็ต้องสั่งมาเพราะว่ามันไม่มีใครเอาเข้ามา ถ้าเมืองไทยน่าจะมีอยู่ประมาณสักไม่เกิน5นะคิดว่านะครับ
ทีนี้ผมอยากให้เฮเบิร์ตแบ่งปันให้ผมฟังสักนิดนึงเนาะว่าทำไมเขาถึงเรียกเจ้าเนี่ยว่า supercarkiller
เอาจริงๆอ่ะผมไม่รู้เลยนะว่าทำไมแต่ว่าใน part อ่ะ ถามว่าเราไปแข่งกับ Ferrari หรือว่า Lambo เราก็คงพูดตรงๆว่าคงสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกียร์1 2 3เนี่ยนะ
อ๋อ
ไม่แพ้นะไม่แพ้นะเพราะว่าเรานับว่า แรงม้าเราอาจจะไม่เยอะแต่ว่า น้ำหนักตัวเราน้อย
เพราะผมก็
ความคล่องตัวเราสูงมาก
ดูคร่าวๆมาเหมือนตัวนี้มีแต่คนเขารักในเรื่องของการ control ของมันคือมัน handling ค่อนข้างแบบปราดเปรียวน้ำหนัก็เบา
ก นับว่าเป็นรถขับยากคันหนึ่งเพราะว่าอะไรที่ว่ากระทบใส่ล้อมันกระทบใส่มือเรา
ฮะ
มันเหมือนขับรถโกคาร์ทว่างั้นดีกว่า มันคล้ายๆกับอย่างนั้นเลย
อ๋อ
วิธีการนั่งอะไรเงี้ยครับค่อนข้างจะใกล้พื้นมาก
แต่ดูจาก position ตัวตำแหน่งนั่งนะผมว่ามันค่อนข้างแบบ low มากนะ
ก็ใกล้พื้นมากครับใช้คำว่าใกล้พื้นมากแล้วก็ขับยากไหมไม่ยากนะ ไม่ยากถ้าคล่องแล้ว
ตัวนี้ความพิเศษนอกจากจะเป็นตัวโฉมที่ 3 ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่สั่ง config พิเศษมานะ ผมต้องให้เฮเบอร์เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าตัวนี้ก็พิเศษเหมือนกันเพราะเป็นรถสปอร์ตมีไม่กี่รุ่นเท่าที่ผมทราบมาที่เป็นหลังคา Targa
ครับ
แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งคันที่เป็นรุ่นที่เป็น Targa ด้วยซึ่งตัวนี้เฮเบอร์มีหลังคา 2 ชุด
มี2ชุด ก็จะเป็นชุดเขาเรียกว่า hard top เป็นแบบแข็งแล้วก็มีเป็น soft ที่ว่าเราสามารถถอดชิ้นนี้ไปแล้วก็เป็นหลังคาอ่อนตัวนี้ไอตัวหลังคาอ่อนเราก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราพกพาไปไหนก็ได้
ก็คือตัวนี้ อ๋อ
ครับเวลาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็จะสะดวกไปเยอะเลย
body ของมันค่อนข้างแบบสวยมากเลยเนาะเครื่องยนต์ผมว่าหลายคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยนะครับผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับแล้วจะ service อะไรยังไงอยากให้เฮียเบิร์ดเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวเครื่อง
ก็เครื่องยนต์ของรถโลตัสจริงๆเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่2ตัวเครื่องยนต์อ่ะจริงๆแล้วจะมีเป็น 1 cc กับ 2 cc แล้วก็จะมีแบ่งย่อยเป็นอีกว่ามีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบกันอีก ซึ่งตัวนี้ของผมจะเป็น
อ๋อ
1 cc ก็ไม่มีเทอร์โบถามว่า
อ๋อเป็น NA
ขับสนุกแล้วหรือยังก็เพียงพอนะแต่ว่าถ้าใครได้เคยลอง 2 cc เทอร์โบแล้วอะ ว้าวเลย
ทำไมถึงเลือก NA Turbo อันนี้ต้องบอกกันนะว่า feeling ของ NA กับ Turbo อ่ะโคตรไม่เหมือนกันเลยบางคนชอบบอกเฮ้ย NA อ่ะรอบสูงๆอ่ะสู้ Turbo ได้ก็ยังไงก็สู้ไม่ได้แต่แล้วแต่คนชอบด้วยนะต้องบอกก่อนนะเหตุผลที่เขาเลือกของเขาเนาะตัวนี้ NA ม้ามันเคลมไว้เท่าไหร่นะครับตามสเปค
เท่าจริงๆแค่130กว่านะไม่เยอะนะจริงๆแล้วนะแต่ว่า
อืม
signature มันจริงๆอ่ะก็คือน้ำหนักตัวมันคือ800โล
800 โลนะปกติรถอ่ะจะอยู่ประมาณตันสองตันสามอ่ะ
ตันนิดๆมาตันนิดๆแน่นอนต่อให้ eco car ก็ยังน้ำหนักเยอะเสร็จปุ๊บด้วยความสงสัยเราก็ไปขออนุญาตเฮียคนหนึ่งว่าแกเป็นเจ้าของท่าข้าวนะเราก็ขึ้นเลยอยากรู้ว่า800โลจริงหรือเปล่า
ผลออกมาสรุปว่า
จริงนะ800โลเรางงมากเลยแล้วก็ความฮาคือแกมีฮาร์เลย์ตัว
ล้อ
Road King อยู่ ช่างเทียบเลยตัวนั้นอยู่เกือบ500โล
ตัวใหญ่
แม่งรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์อ่ะ
<laughs> อะไรกันเนี่ย body part ของเขาความพิเศษที่เฮียเล่าให้ผมฟังก็คือ body ตัว cockpit ของเขาเป็นอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมทั้งคันครับแล้วก็ตัว body ภายนอกเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์ ครับ
แอบอยากรู้นิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมทั้งคันแบบนี้แล้วในเรื่องของ แน่นอนแล้วความสะท้านมันน่าจะสะท้านเข้ามาอยู่แล้วแล้วเสียงนะครับ
รถเปิดประทุน
เอาระเบิดทุน
คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเสียงมีลมเจออยู่แล้วรถทุกคันถ้ามีเปิดประทุนเมื่อไหร่ครับเป็นเรื่องปกติ
อยากให้ปอนมาดู detail พวกนี้ข้างๆเขาพี่อยากให้ปอนดูแบบตัวซุ้มล้อ คือพี่จะบอกว่าเขาทำออกมาเหมือนรถแข่งมากเลยอะคือด้วยความที่แบบ ถ้าลองสังเกตดูนะช่วงแบบตัว offset ของล้อนะเห็นไหม เห็นไหม มันทำออกมาคือเป็นรถแข่งแท้ๆเลยแล้วก็นี่ล้อแม็กเดิมป่ะครับหรือว่าอันนี้เราต้องอ๋อเดิมอ๋อเดิมๆคือให้มาแบบนี้เลยเหรอครับ
เดิมหมดครับ ใช่ใช่ใช่เดิมให้มาแบบนี้
สเปคล้อหลังนี่เป็นขอบ
หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะขอบอะไรวะเนี่ยอ๋อ
จำไม่ได้
หลังเป็นขอบ17อ่ะแล้วล้อหน้าเป็นขอบ16
อืม
กลัวจะเรื่องสายยาง ต้องสั่ง บอกได้ครับเดี๋ยวต้องสั่ง
ไม่นะครับหาไม่ยาก
อ๋อตัวนี้เหรอ
หาไม่ยากครับหาไม่ยากหาไม่ยาก
แล้วตัวนี้เขาเอาไว้ทำไมเหรอฮะ
ความจริงมันเอาไว้กวักลมเข้าไปในเครื่อง
อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วว่ารถถ้าตาม standard รถญี่ปุ่นทั่วไปรถบ้านดีกว่ารถบ้านอ่ะปกติแล้วว่าใต้ท้องเครื่องมันจะไม่มีตีปิดอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าพอเป็นรถโลตัสปุ๊บข้างล่างจะมีเป็นเหมือนแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียมมาปิดหมดเลย
อ๋อทำสไตล์รถแข่ง
ครับก็คืออันนี้เดาว่าเบื้องต้นนะน่าจะเป็นเรื่องของอากาศเพื่อไม่ให้ลอดขึ้นมาจากใต้ตัวรถ
กับพลศาสตร์ อันนี้เราจะไม่คุยกันในเรื่องของพวกเก็บสัมภาระนะเพราะรถพวกนี้ไม่เก็บอยู่แล้ว
ไม่เก็บ
แต่แอบได้รู้มาว่าตัวนี้วิ่งกรุงเทพ
ผมล่าสุดกลับมาก็300โลไม้เดียวถึง ไม่มีปัญหา
ไอ้รถน่ะไม่เท่าไหร่ล่ะไอ้คนนั่นแหละ
ก็ช้ำหน่อย
ว่าแบบบอกเลยว่าแบบน่าจะสะท้านมากเนื่องจากว่าตัวเบาะเนี่ยเราเลิกคุยในเรื่องของความนุ่มนวลไปเลย
ก็เป็น bucket seat ครับเป็นไฟเบอร์เหมือนกันเบาเหมือนกันแข็ง อย่างที่บอกครับอะไรที่ลงพื้น วิ่งมาหาล้อเข้าถึงมือเราหมด ก็เป็นรถมีเสน่ห์ครับถ้าแบบได้ลองสักครั้งหนึ่งก็จะชอบว่า นานๆเอามาขับทีนะ ยิ้มนะ
อืม
ยิ้มนะ เก่งมีไอ8
มันขับทุกวันอะแต่แล้วเวลาขับอะมันรถพวกนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งนะคือได้ขับแล้วมันแบบมันมีความสุขของมันอะที่แบบอธิบายไม่ถูกอะ
ยิ้มไหม ยิ้ม ทิ้งไปนานๆแล้วพอกลับขับ เฮียแม่ง
เออมันยังได้อยู่นะ
เข้าใจแล้วล่ะทำไมถึงซื้อมันมา
เออ เออ มีคนมาจีบยัง
คันนี้เอาจริงๆก็ไม่มีคนมาจีบเท่าไหร่เอาจริงๆถ้าเทียบกับพอชคนนี้หันมองมากกว่านะ ด้วยรูปทรงด้วยสีมันครับแต่ว่าบางทีคนภายนอกเขาไม่รู้หรอกว่าข้างในมันสบายหรือเปล่า
หายากมากนะ มันหายาก
หน้าตาโอเคเหมือนแมคคาเรนคนส่วนใหญ่ก็มองเราคนส่วนใหญ่เลือกเรา เราไม่ใช่แบบรถ comfort
ถ้าเป็นเอาคุยกันในแบบเป็นเฉพาะถ้าในพิโลกน่าจะมีคันเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าใน region เราก็น่าจะคันเดียวอยู่มั้งครับ
ถ้าใน Phitsanulok
ในภูมิภาคใช่ในภูมิภาคเรา
Phitsanulok ถ้าใกล้สุดที่นี่จะเป็นอุตรดิตถ์นะ
มีเหรอ
มีสองคัน มีสองคัน
เป็น Elise เหมือนกันป่ะครับ
เป็น Elise เหมือนกันครับพี่คนนั้นเขา เก็บไว้สองคันเป็นตัว V6 คันหนึ่งด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โลตัส
เป็น Lotus V6 เครื่อง V6
สองคัน
ใช่มีสองคันไม่รู้เขารักขนาดไหนนะแต่เขามีสองคัน
โหเดือดเกิน เดือดมากอันนี้แอบสงสัยถึงไอ้ตัวนี้เนาะตัวนี้เหมือนจะเป็นแผงคูณเป็นแอร์
แอร์ครับแอร์
แล้วทำไมเขารับแผงไว้ข้างบนปกติผมจะเห็นแบบเขา
รับหน้าใช่ไหม
รับหน้า
เป็นเรื่องของ body ด้วยครับ
อ๋อไม่มีแล้วเนี่ยแน่นเลยเนี่ย
ไม่มีแล้ว ครับเดิมๆมาก็ไม่มีครับก็เป็นแบบนี้เลย
งั้นอาจจะแบบขออนุญาตให้เฮียเบิร์ดพาไปทัวร์สักหนึ่งยูเทิร์นนะครับผมเพื่อไปเอา feeling กันเนาะ
ได้ ยินดียินดียินดี
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้เนาะ feeling ตอนขับนะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้เฮียเบิร์ดขับให้ดู แต่คันนี้เหมือนเฮียเบิร์ดบอกว่าเฮียเบิร์ดขับบ่อย
ขับบ่อยครับช่วงแรกช่วงเขาเรียกช่วงเห่อรถเราก็ขับไป
อ๋อต้องมีบ้าง
เขาค้อทุกวันเลย
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ทุกวันต้องบอกว่าทุกอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็ขับไปกับคุณพ่อ ก็คือเขาก็เป็นรถแบบรถโบราณเราก็ขับได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะ แต่ว่า
อันนี้ท่อทำมาแล้วใช่ไหมครับ
ทำมาแล้ว ทำมาแล้ว
เฮ้ยเสียงท่อมันออกแบบ นุ่มๆเนาะผมว่า
เดิมอะไปใส่ท่อ stage 3คือสั่งมาเป็น feel นั้น
อ๋อ
แล้วแม่งดังเกิน <laughs> แล้วทีหนึ่งลดขนาดหม้อพักลง
อันนี้คือจูนไปแล้ว อ๋อ
เพราะมันดังเกินจริงๆไม่ไหว เวลาเราออกกลางคืนเงี้ยลำบาก รบกวน
feeling มันแบบมันก็ไม่ได้แบบกระด้างมากนะผมว่าผมแอบเซอร์ไพรส์นะเนี่ย
ถ้าเทียบนะ มินิคูเปอร์
อ่า
กับแข็งกว่า
เออรู้สึกเพราะว่า
มินิคูเปอร์แข็งกว่า
แต่ feel go kart จริงๆยอมรับเพราะมันดูแบบ
เออ
นอนไปเลยอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
เออแต่ที่เฮียบอกว่าไปกรุงเทพแล้วขับไม้เดียวนั่งด้วย position เนี้ยผมว่าปวดหลัง
ปวด
ผมมั่นใจว่าปวดหลัง
ปวดหลังล่าง
อ่า
ปวดหลังล่างเพราะมันกระแทกตลอดแล้วเรารู้สึกอะไรที่แบบ
แต่รู้สึกมัน
ส่งที่ล้อมาถึงมือเราหมด
เนี่ย ขนาดผมเป็นคนนั่งข้างนะ เวลาที่มันเป็นพวกรอยต่ออะไรเงี้ยคือแบบสัมผัสได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เหมือนเบาะเขามีความเป็นแบบ กระชับกระชับ
Bucket seat ครับ ก็เลือกไซส์นะ
อ๋อต้อง config size ด้วย
ก็ S M L
โอ้
ให้ลองว่ารถ manual ถ้าเป็นตัวเทอร์โบก็จะ ได้ตื่นเต้นกว่านี้เยอะ
โอ้ ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ ลองคร่าวๆความจริงแล้วว่าเราขับรถประเภทนี้เราก็ ความสุขเราแค่ตรงนี้แหละ
อ่า
ไฟแดงหนึ่งถึงไฟแดงหนึ่งแค่นี้
ใช่
บนถนนที่ว่าไม่มีซอยไม่มีอะไรออกมาเราก็ happy ละ
อ่า
เพราะจริงๆแล้วว่าเวลาเราขับ เราไม่ได้ไปขับสปูสปาร์ตเร็วในเมืองเราก็มาขับกับถนนโล่งๆอย่างนี้นี่แหละ
ใช่ base ของชีวิตเราสองคนอย่างเงี้ยจะไปแบบปูดปาร์ตซิ่งมากๆอะไรก็คงน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะมันก็มี
แค่นี้ อะดรีนาลีนหลั่งละพอ
<laughs> ของเรามันจะเป็น feeling แบบเนี้ยมันจะได้กันประมาณเนี้ย
<laughs> มีความสุขละ
เออ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกเบิร์ดไม่ได้ขับมา2 อาทิตย์ละ
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยพอมาขับ
เออแต่มันเป็นเสน่ห์ของรถพวกนี้นะว่าแบบ
<laughs>
ไม่ต้องขับมันทุกวันก็ได้แต่ทุกครั้งที่คุณกลับมาขับอ่ะมันจะมีความแบบมีความสุขเสมออ่ะ
ดีว่ะ เนี่ยแหละคือเหตุผลที่เราซื้อมัน
อ่า
แล้วก็แบบไม่เคยผิดหวังเลยนะว่าแบบว่าเอ้ยซื้อมาทำไมไม่คุ้มตังค์หรืออะไรเงี้ยเพราะ
อ่
ไม่มี
เคยมีคนถามไหมว่าแบบเอ้ยทำไมไม่เอาเงินไปซื้อแบบรถอะไรที่มันแบบขับสบายๆหรือพวกแบบเบนซ์คูปอะไรเงี้ยเพราะราคานี่ได้อยู่แล้วเกินอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้อยากขับสบายนะ เราไม่ได้หมายเรื่องว่าขับสบายไม่ขับสบายเราหมายว่าเอ้ยไลฟ์สไตล์เราเป็นอย่างนี้นี่คือแบบโอเคความฝันเรา
เออ เออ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 ใช่ใช่
แล้วก็จะมีคนถามว่าเอ้ยแม่งลดราคาขนาดนี้มึงทำไมเอา manual ทำไมเอา MT
เออเออต้องมีคนถาม
เนี่ย เราก็แบบ แล้วคนที่ถามเราอะบางทีอะมันเขาเรียกว่า เราเป็น Idol ของเด็กอะนะ
อ่าอ่า
เด็กก็จะไม่เข้าใจว่าแม่งรถพี่แม่งคันแบบ4 ล้าน5 ล้านทำไมพี่ไปเอาเกียร์ manual อะ เราก็บอกว่าแบบ
มันเป็นอารมณ์
มึงไม่เข้าใจกูหรอก
เออ
ว่าเราโตมาในช่วงยุค90น่ะ
มันยังต้องมีเกียร์
มันยังมีเกียร์อยู่อ่ะ
ใช่
เดี๋ยว เราดูFast 1
อ่าปี2001ใช่ไอ้ที่แบบยังสับกันอยู่
ทำไม GTR R34 ถึงยังดังอยู่อ่ะ
อ่า
ราคาหลุด
ไปแล้ว to the moon แล้ว
ไปไกลละ 35สู้ไม่ได้ละ เราคุยกันตรงๆอย่างนั้นทั้งที่ว่าเครื่องยนต์มันก็ไม่ได้ดีกว่า
moon แล้ว ใช่ เครื่องเก่าด้วยนะแต่คนก็ยังเล่นกันเพราะบางครั้งเป็นอารมณ์ความรู้สึกเขาณวันนั้น
ตอนนั้นที่เขายังเด็กเขาซื้อไม่ได้พอโตมาเขาซื้อได้แล้วว่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยเขาเติมเต็มความฝันเขา
บางคนเขาก็ยังถามผมมาเลยว่าแบบเอ้ยทำไมไปซื้อรถ
แค่นั้นเลย
JDM มาขับทำไมไม่เอาตังค์ไปซื้อรถไฟฟ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันคนละ feel กัน มาแล้วแต่คนชอบ
รถไฟฟ้ากับเครื่องยนต์
ต่างเยอะนะ
ต่างเยอะเราฟังเสียงเครื่องเราชอบเสียงท่อ
ใช่
จะว่าเราแวนก็ได้นะ
เป็นเสน่ห์ของเทคโนโลยีสันดาปผมใช้คำนี้ดีกว่า
<laughs> เขาเรียกอะไร quarter mile
อ่า ก็ทำไม
quarter mile 6 วิ กว่าจะลงมาจน3 วิได้เนี่ยแม่งใช้เวลานะเว้ย
โอ้โหไม่โคตรเหนื่อยเลยสำหรับรถสันดาป
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันได้นะเว้ยแต่ว่าอยู่ดีๆไฟฟ้ามามันเหมือนกดสวิตช์
ออกเลยอ่ะ
มันออกเลยอ่ะแล้วมันทำได้ดีกว่าสันดาปอ่ะ
ใช่ แต่ผมก็ยอมรับนะที่ไปนั่งของเทสลามาเนาะผมก็ยอมรับว่ามันแรงจริงนะแต่ด้วยความชอบนะผมว่าผมก็ยังชอบความเป็นสันดาปอยู่ไม่รู้เป็นอะไรอาจจะเป็นแบบ ความชอบส่วนตัวหรือเป็นเสน่ห์ที่เราสัมผัสตอนวัยเด็กก็ไม่รู้ว่าแบบ
เราโตมากับมัน
เนี่ยผมชอบเสียงเบาอย่างเงี้ย
เราโตมากับมัน
เออไม่ต้องเสถียรมากขอแบบให้มันมีแบบ กระพือกระพือพอ
แสดงว่าเป็นคนชอบสไตล์เครื่องยนต์นั่นแหละแล้วก็ถ้าชอบแนวเนี้ยถ้าไปฟังฮาร์เลย์มันจะมีอาการแบบสูบขึ้นไม่สุดอ่ะ
อ่า
แบบสำลัก
เออมันจะสำลักสำลักแน่นอน
แม่ง เหมือนมึงจะดับแต่ว่า
แต่มันเป็นเสน่ห์นะ
มันเป็นเสน่ห์มัน
ผมบอกก่อนเลยว่ามันคือเสน่ห์
แต่สิ่งหนึ่งอะที่ว่ารถไฟฟ้าสู้รถ สันดาปไม่ได้เลยอะคืออายุการใช้งานนะสันดาปเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพเครื่องยนต์ที่ 100% เนี่ย คุณขับไปเถอะ 1,000-2,000 โลอะ
สบาย
สบายไม่มีอาการ
ใช่ ใช่
ขอให้หม้อน้ำไม่แห้งมีน้ำมันมันก็ทำงานของมันอยู่อย่างนั้นแหละครับ
เมื่อกี้เราไปลองกันมา ก็ต้องบอกก่อนว่าแอบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเมื่อกี้ตอนดึงอ่ะช่วงเกียร์1 2 3อะมันแบบ รู้สึกได้เลยว่าแบบ อึกอ่ะมันอึกอ่ะว้าวว้าว
ว้าวไหม ว้าวไหม
ผมว่าตัวเนี้ยว้าวเลย
ทั้งที่ว่าตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า ไม่ได้แรงอะใช้คำนั้นดีกว่าไม่ใช่ตัวแรง
แต่ก็จุกๆอยู่นะแต่มีคลิปใน GoPro แล้วเพราะแบบรู้แบบ ดึงเข้าไปเลย
นิดนึงด้วย
แล้วก็ ต่อมาที่เซอร์ไพรส์ก็คือในเรื่องของตัว ความกระด้างของช่วงล่างเขาตอนแรกผมคิดภาพไว้นะคิดว่ามันน่าจะแบบแข็งแบบแข็งมาก
แข็งมาก
แต่ปรากฏว่าพอไปนั่งแล้วแบบเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามันไม่ได้
ใช้คำว่าแข็งมาก
มีความรู้สึกแข็งมากขนาดนั้นนะผมถึงว่าทำไมเฮเบอร์ถึงบอกว่าแบบสามารถใช้ได้แบบใช้บ่อยขับบ่อย
ก็อันนี้เล่าให้ฟัง ความจริงแล้วว่าถ้าคุยจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนที่ว่าเอาไปลง track กันจริงๆจังๆอ่ะเขาก็จะมานั่งดูลมยางกันนะว่าเฮ้ยน้ำหนักตัวคุณอ่ะเท่าไหร่ แล้วก็ มาซัดกันที่ลมยางช่วยก็ช่วยได้
แสดงว่าเฮเบอร์เคยเอาไปลง track มาแล้วตัวนี้
เคยเอาไปลงครั้งหนึ่งครับ
ที่สนาม
ที่สนามที่ชลบุรีพีระครับครั้งหนึ่ง
อ๋อที่พีระเซอร์กิต เพราะว่าในผมคิดว่าโลตัสน่าจะมี community ของเขาไหมครับ
มีครับก็เดี๋ยวนี้ก็ความจริงมันมีกลุ่มใหญ่อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เขาก็จะชวนกันปีละครั้งอะไรเงี้ยครับไปลง track กันครับ
อ๋อพวกไฟหน้าอะไรต่างๆนี่ก็คือเดี๋ยวมันเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันเป็นรถปีเก่า
อ๋อ
โปรเจคเตอร์ซีนอนซีนอนมีแล้วมี LED
ตัวนี้เฮเบอร์ถ้าอะไรอ่ะมันหายากมากไหมครับสำหรับตัวเนี้ย
อะไรอ่ะเราคุยแบ่ง part เป็นสองส่วนเราคุยว่าเกี่ยวกับภายในเครื่องยนต์
อ่าฮะ อ่า
engine ไม่ยากเพราะว่าเป็นคุยตรงๆมันเป็นรถ ญี่ปุ่น เป็นเครื่องญี่ปุ่น
อ๋อ มันยังหา
อะไรหาง่ายแต่ว่าทางโลตัสเขามาปรับจูนให้มันเป็นรถแข่งคุยกันอย่างนั้นอะไหล่ภายในหาง่ายครับแต่ว่าพวกส่วนที่สองคือ
อ๋อ
body part body part เนี่ยจะค่อนข้างยาก ราคาก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าต้องสั่งจากอังกฤษอย่างเดียว
ไม่พักนี้
ค่า ใช่ค่าชิปปิ้ง เผลอๆบางชิ้นแพงกว่าค่า body มันค่า part มันอีก
อันนี้คนอาจจะมองว่าเป็นฝากระโปรงนะแต่ถ้าเกิดลองกล้องมาดูใกล้ๆนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันคือ part ชิ้นเดียวนะนี่นะเห็นไหม มันไม่ได้แบบสามารถจะถอดเปิดได้เลยนะคือแบบมันคือ part ทั้งชิ้นนะเฮ้ยเบิร์ดเรื่องอย่างนี้เวลาแบบ ค่าประกัน มันต้องตีเป็นซูเปอร์คาร์
ก็หนักคุยตรงๆหนักและขับน้อย <laughs> หนักและขับน้อยเน้นโชว์เป็นหลัก
เออ เพราะประกันรถผมมันก็ล่อเข้าไป60,000แล้วอะไอตัวนี้น่าจะหนักกว่า
ก็เคยถามนะว่าจริงๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาเปิดมาอยู่150,000นะ
150,000ประกันภัย
ใช่ แพงจนน่าตกใจแพงจนน่าตกใจแต่ว่าโอเค
เออ
เล่าว่าอย่างชิ้นเนี้ยกระดองหน้าชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าสั่งมาจากอังกฤษเลยประมาณชิ้นนี้ประมาณ300,000กว่าเกือบ400,000นะ
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้ชิ้นเดียว
แค่นี้
ไม่รวมทำสี only part
โอ้ fuck
only part ไม่รวมทำสีนะไฟหน้าไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยนะไอ้นี่ก็ขายแยก
300,000เฉพาะกระดอง
เฉพาะกระดองหน้า
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์
เอาผมเข้าใจแล้วทำไมประกันมันถึงได้150,000
มันก็ควรมันก็ควร
มันก็ควรแหละ
มันก็ควร
มันก็ควรแหละ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยได้เห็นรถพวกนี้บนท้องถนนเท่าไหร่ถือว่าเห็นได้ยากมากเลย
ถ้าอยากเห็นต้องมาพิษณุโลกนะ
เฮ้ย
เพราะว่าผมขับบ่อยจริงๆ
จริง เบอร์ใช้บ่อยมากนะครับผมจะเจอบ่อยเนาะแล้วก็ part อันนี้ทุกส่วนก็คือจะเป็นไฟเบอร์กลาสหมดเลยถูกไหมครับ
ไฟเบอร์กลาสเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้ก็ชิ้นเดียวเนี่ยก็ชิ้นหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งชิ้นใหญ่
ชิ้นนี้
นี่ชิ้นนี้คือหนึ่งชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น
ผมว่ามันทำมาเหมือนพวกรถแบบรถแข่งพวกรถ GT ที่แบบว่าเวลา service คือแบบยก part เข้าออก
เคยต่อรถทามิยาไหม
อ่า
มี1 2 3 4 5ประตู มีอันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นนี้ละหมดละ
อ่า
หมดละ มีไม่กี่ชิ้น
แล้วเมื่อกี้ที่เราออกไปลองกันนะตัวท่อนะเขาเพิ่งไปทำมานะครับผมต้องบอกว่าเสียงเนี่ย นุ่มๆ feeling แบบนุ่มๆหน่อยไม่ได้แบบรู้สึกดุดันอะไรแบบ ไม่ได้ดังอ่ะคือต้องบอกว่าด้วย position เขาเนาะเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบ ฟูดฟาดอ่ะ
คือเล่าเดิมทีเราสั่งมาเราก็แบบ
มันก็จะ
คนได้รถใหม่นะเฮ้ยท่อต้องดังเดี๋ยวเราขับรถงี้ละพอมาใช้ได้สัก3
อ่า อ่า
เดือนปุ๊บ ออกตอนก็คือเราเกรงใจคนอื่นอ่ะใช้คำนั้นเลยเดินเบาก็ยังเกรงใจ
เออ ดังจริง
เกรงใจก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราขับ ดีขึ้นสบายขึ้นอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างก็ดีขึ้นใช้เวลาเก็บ
ขออนุญาตเปิด
ว่าโอ้ได้เลยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ชิ้นนี้ให้ดูสักนิดได้ไหมครับ คนน่าจะอยากเห็นตัวเครื่องอันนี้เป็นเครื่องวางขวางนะครับผมเป็นเครื่องเป็นรถขับหลังเครื่องวางขวาง
รถขับหลัง
เฮ้ยมีที่ใส่ของด้วยเหรอเนี่ย โอ้ผมเพิ่งรู้ว่ามีอ่ะนี่อันนี้เป็นตัวจุดตำแหน่งวางเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเนาะแล้วก็แสดงว่า service นี่ก็ อ่ะเฮเบิร์ตถามหน่อยสิ
ถ้า ครับ
service เป็น service ไหนอะครับ
เอาจริงๆอ่ะช่างทั่วไปทำได้นะหมายถึงว่าเพราะมันเป็นรถญี่ปุ่นไง มันก็ไม่ใช่ช่างทุกคนเราก็ใช้เวลานะถ้าจะ service ใหญ่ก็ต้องกรุงเทพอย่างเดียวแต่ถ้า service ย่อยเราก็ Phitsanulok ก็ทำได้ครับมีช่างที่ว่าเรา ใช้คำว่าเบิร์ดสอนนะ
อ๋อ
เราก็มีอาจารย์เป็น YouTube เราก็ค่อยๆทำ
อ๋อ
ครับก็จะสะดวกไปเยอะ
อันนี้แอบเห็น header อยู่นี่
ครับ
แล้วท่อ สูงนี้
ถูกต้อง
มันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากหากจะเก็บเสียงอันนี้พูดกันตรงๆกันนะเพราะเรื่อง position มันสั้นเนาะ
ถูกต้อง
แต่ท้ายมันดูแบบ aerodynamic มันดูดีนะมันดูแบบ
ถ้าเป็นตัว Exit ก็คือจะเป็นเครื่องพวก ทั้ง4ก็มี V6 ก็มี ฝาตัวนี้จะเต็มเลย ปิดเต็
อ๋อคือเต็ม
มเลย พวกนั้นก็จะขับรถ ก็จะยากขึ้นมาอีก
ก็วันนี้ต้องบอกตรงว่าสนุกมากนะครับผมที่ได้มาเจอกันสักทีเพราะเราคุยกันมานานมากแล้วจริงๆแบบเป็นเพื่อนกันมาโอ้โหนานมาก
ชวนให้มาหลายทีแล้ว
นานมากๆแต่ไม่เคยตรงกันสักรอบเลยอย่างรอบนี้คือแบบต้องนัดกันนะฮะแล้วก็
<laughs> แต่ดีใจนะเจอเก่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปลองรถเขาเหมือนกัน
เดี๋ยวเอามาจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
<laughs> เดี๋ยว ไม่รู้จะได้ขับเข้าขับเขาหรือเปล่าหรือเขาจะมาเข้าขับผม
แล้วก็ฝากกระซิบนิดนึงว่าคอมเมนต์มานะครับถ้าอยากเห็นตัวนี้
ตัวแร
ในประเทศไทยกระซิบก่อนนะครับว่ามีกี่คันนะครับที่ยังวิ่งได้นะเอาเฉพาะที่วิ่งได้นะ
ที่วิ่งได้น่าจะเหลือคันเดียว
คันเดียว
ที่เป็นเครื่องเดิมนะ
ใช่
ที่เป็นเครื่องเดิม
อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆกันเนาะทะเบียนแท้นะครับรถทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับผมก็
มีเล่มมีทุกอย่างต่อได้ปกติ
ใช่ แรมากๆนะครับก็คอมเมนต์มาถ้าอยากดูเดี๋ยวไว้จะขอเฮียเบิร์ดมา แอบดูลำนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ
ของรัก <laughs> ของรัก
นะครับผมนะก็วันนี้นะครับก่อนจากกันนะให้เฮียเบิร์ดฝากธุรกิจตัวเองสักรอบหนึ่งนะครับผมก่อนจาก
ก็เบิร์ดนะครับทำโครงการบ้านเดี่ยว2ชั้นโครงการเดอะบอลรี่นะครับ Phitsanulok ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้ครับ
ครับผมก็
ครับสวัสดีครับ
ฝากนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะครับเป็นบ้าน luxury นะก็ลองสามารถทักเข้าไปติดต่อกับเฮียเบิร์ดดูได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณเฮียเบิร์ดด้วยขอบคุณมากๆเลยสนุกมากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเที่ยวอีกแล้วก็ที่พลาดการขอบคุณไม่ได้คือฝากขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าของ
ขอบคุณครับครับ
Double K นะครับผมเป็นเสื้อผ้าแนว street brand นะครับผมเป็นเสื้อ oversize นะเป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะถ้างั้นเดี๋ยวเราสองคนไปก่อนคอมเมนต์ไว้รอบหน้าจะพาไปดูคันนู้นไปแล้วครับพี่เบิร์ดขอบคุณครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ